สรุปความน่าเที่ยวดีกว่า
ความน่าเที่ยวสำหรับมือใหม่
เออ ว่าแนะนำถ้าเป็นผมผมจะรู้สึกว่า
beginner friendly
ถ้าคุณต้องการความเมือง คุณต้องการความแบบช้อปปิ้งโตเกียว ถ้าคุณต้องการความเป็นโนหนึ่งเลยนะ ถ้าคุณต้องการความซาบซ่าของความเป็นนักท่องเที่ยว คุณไปโอซาก้า ถ้าคุณต้องการความชิลสุดๆ เหมือนคุณบินไปเชียงใหม่อะเพราะราคากระตั๋วก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่
อืม
ไปฟุกุโอกะ ส่วนนาโกย่าไม่กล้าพูด
นาโกย่าคืออะไรครับ <laughs> ต่อเร็วเลยเลย
เออไม่กล้าพูด ส่วนฮอกไกโดคิดว่ามันก็คงต้องไปช่วงแบบ peak ๆช่วงแบบหน้าแบบ
อืม
หน้าหน้าเย็นหน้าหน้าหนาวจริงๆอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ
ครับ
สำหรับแทน
สำหรับผม safe สุดก็คือโตเกียวเนาะเลือกได้เยอะ choice เยอะนะครับ
และ ตั๋วถูกด้วยนะโตเกียว
ตั๋วตั๋วถูกแล้วก็ support เยอะพวกแบบ
ใช่
อังกฤษอังกฤษเที่ยวเน้น safe ก็ไม่สนุกอะแต่ถ้าเน้น safe เยอะคือโตเกียว
ครับ
ถ้าถ้าเป็นผมนะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ เมืองแรกที่ผมอยากไปน่าจะเป็นฮอกไกโดน่าจะน่าจะเป็นไอซัปโปโรนี่แหละ
อืม
เออแล้วก็แบบคือผมว่ามันเป็นเมืองที่คนที่มาจากไทยจะเห็นเรารู้สึกว่ามันแบบแตกต่างที่สุดละกันเออโดยเฉพาะมาช่วงหิมะเนี่ย
ครับ
ตายแน่
อืม
เออแล้วก็ถ้าถ้าเป็นตัวผม ถ้าเป็นตัวผมนะ ผมคงจะแนะนำซัปโปโรเป็นอันดับหนึ่งเพราะว่ามันแปลกตา
อ่า
แล้วมันก็ไม่ได้ลำบากมาก
อืม
แต่ก็ต้องดูเรื่องหิมะดีๆนะครับเอาเป็นว่าชีวิตมันลุ้นแล้วกัน
ครับ
ถ้าไปฮอกไกโดแล้วก็สนุก
อ่า
แต่ safe สุดก็คือโตเกียว แล้วโอซาก้าก็โอซาก้าก็โอเคเพราะเมืองข้างเคียงมันมีอะไรให้เที่ยวแบบหลายอย่าง
อืมรู้สึกเมืองข้างเคียงมันไปง่ายเช่นไปเกียวโตก็ชั่วโมงหนึ่ง
อืม
นาราชั่วโมงหนึ่ง
อืม
ประมาณนั้น
แล้วก็ที่สำคัญฮอกไกโดมันอาหารมันอร่อย
เออ
<laughs> หมายถึงแบบพวกอาหารทะเลเนี่ยนะครับ อืม ประมาณนี้ส่วนฟุกุก็ก็โอเคแหละ แต่ว่าไม่ไม่ไม่ใช่จังหวัดที่ชอบส่วนตัว คือโอเคไปโอเค แต่ว่าไม่ได้แบบปิ๊งอะไรมากเท่าไหร่
อ่าอันเนี้ยชอบส่วนตัวแล้วรู้สึกว่า
อืม